<laughs>
อะไรเนี่ย
แหมเห็นชุดแล้วก็รู้นี่นะ
เฮ้ย ปลุกมาแต่เช้า
สวยหรือเปล่า
ก็สวยดีอยู่หรอก
เห็นไหมอะว่ามันเป็นสีชมพู
เห็นแล้ว
คือว่า
อะไร
<laughs> แหมนิดนึงปุ๊กปิ๊กด้วยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวนุช ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน
เอานิดนึงนะปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนให้นายเป็นสีชมพู
เปลี่ยนชมพูอะไรฉันเปลี่ยนไม่ได้หรอก
เอาเดี๋ยวเฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้จริงๆอะ
ใช่ ฉันเป็น object พิเศษในเกมนี้
ทำไมอะ
ฉันเป็น object ที่เปลี่ยนไม่ได้
ไม่จริงหรอกเดี๋ยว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 ขอลองเปลี่ยนดูหน่อยเฮ้ยไม่ได้จริงๆอะ
ก็ไม่ได้ดิ ฉันเป็นยิ่งกว่า จี เอ็ม อีกนะจะบอกให้
<laughs> แล้วนายเป็นอะไรอะ เอ็ม ซี เหรอ
ฉันไม่ใช่ เอ็ม ซี เอ็ม ซี อะไรอ่ะ เอ็ม ซี อ่ะ ไมค์ครับ ใช่ที่ไหน พี่ฝน
เดี๋ยว
พี่ฝนทำอะไรปุ๊กปิ๊กอ่ะ
มันมันไม่ได้อ่ะเฮ้ยจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไม่ได้จริงๆอ่ะทำไงอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กอะเหรอ ถ้า ถ้าเป็น object พิเศษจะเปลี่ยนไม่ได้ไงพี่ฝน
โอ้โห งั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยนโบดูหน่อยก็แล้วกัน
อ้าว แล้วจะให้ฉันกลายเป็นกระจกอยู่เงี้ยเหรอ
เออก็ต้องเป็นอย่างนี้นะมันเปลี่ยนกลับไม่ได้ด้วยอ่ะมาโบ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วโบเปลี่ยนได้แน่นอนรับรอง
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ไง โบยังเปลี่ยนได้เลยอ่ะ
ก็ฉันพิเศษไง
เฮ้ยเป็น เอ็ม ซี เหรอ
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้เป็นไมค์ครับ
<laughs> งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะมี challenge พิเศษนะทำทุกอย่างให้เป็นสีชมพู
จะไหวเหรอเนี่ย
ไหวสิเดี๋ยวก่อนเอิมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนสีแถวๆนี้ด้วยนะ อืมเปลี่ยนยังไงนะพี่เอก
เอ่อ ไป Camera Effect เสร็จแล้วก็เลื่อนเข้าไปเรื่อยๆพี่ฝน เห็นตรงนี้ไหม
อ๋อนี่ไง color นี่ไงเปลี่ยนแล้ว
เออ เลือก Preset Color ก็ได้ละ
นี่ไงดูดิโอ้โห
<laughs> ทั้งชมพูทั้งม่วง
ดอกไม้เป็นสีชมพูเฮ้ยแม้กระทั่งเสื้อผ้าของของมามิจังก็เป็นสีชมพูอ่ะ
อืม ไม่ใช่แค่ของมามิจังนะ ทุกบ้านก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูเออ
เอาเหรอ โอ้อย่างนี้สีชอบของพี่ฝนงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอารถไปเปลี่ยนสีด้วยก็แล้วกันนะ
รถมันก็ชมพูอยู่แล้วไง
มันชมพูไม่พออยากได้เป็นแบบชมพูพิงพิงอะไรอย่างนั้นน่ะ
ฮะ ชมพูพิงค์พิงค์เลยเหรอ
ใช่ชมพูแบบชมพูชมพูอ่ะ
อ้าว ฉันก็กลายเป็นแก้วอยู่คนเดียวดีเนี่ย
<laughs> ก็นายอยากเป็นไมค์คราฟทำไมอ่ะ
ไม้เคิงไม้ขาบอะไร
เดี๋ยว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 จอดตรงนี้ก่อนปุ๊บเดี๋ยวเปลี่ยนเจ๊คนสวยด้วยดีกว่า
ฮะ เดี๋ยว
เปลี่ยนได้เปล่าไม่รู้
เจอใครก็เปลี่ยนเขาไปทั่วเลยเหรอ
เจ๊ขาเจ๊ว่ายังไงฉันจะรีบเดินข้ามถนนคือว่าอยากจะเปลี่ยนเจ๊ให้กลายเป็นสีชมพูอะค่ะฉันน่ะเหรอเปลี่ยนได้ที่ไหนกันแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลองดูนิดนึงก่อนดีกว่า อืมถ้าเป็นเจ๊จะต้องเปลี่ยนนี่ไงเปลี่ยนได้อ้าวเฮ้ยพี่เอก
พี่ฝนมัน มันไม่ชมพูแล้วแหละ
ทำไมแบบทำไมชุดเขาไม่ชมพูด้วยอ่ะ
ก็เปลี่ยนได้แค่ตัวไง
โอ้ยเสียเวลาเวลาฉันไปดีกว่าเอองั้นก็ bye bye ก็แล้วกันนะคะเฮ้ยขัดใจจังเลยอ่ะ
เฮ้ยพวกนี้นี่ไม่รู้อะไรกันซะเลยเจ๊แกก็เป็น object พิเศษเหมือนฉันอยู่ดี
เป็น เอ็ม ซี เหรอ
เออไม่ครับ
<laughs> เดี๋ยวไปต่อไปต่อเดี๋ยวนะปุ๊กปิ๊กขึ้นมาเร็วๆดิ
มันเป็นแก้วแล้วมันเดินยาก
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีรถก่อน ร้านเปลี่ยนสีรถอยู่ตรงไหนอะ
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาตรงสุดถนนน่ะ
แล้วดูดิซากุระเป็นสีชมพูแบบน่ารักมาก
มันก็ชมพูอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ตะมุตะมิ
อือหือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เลี้ยวทางนี้นี่มาเลยมาเลย
ถนนมีก็ไม่ไปกัน
<laughs> เดี๋ยวก่อนอีกนิดนึงถึงแล้ว พี่เอกมีตังมาไหมอ่ะ
เหลืออยู่สามพัน
อ่าสามพันใช่ไหมได้เลยเปลี่ยนสีแค่พันเดียวชึบ
ฮะ
นี่ชมพูนี้มาจ่ายตังค์ให้ด้วยนะ
มันชมพูไหมน่ะ
เนี่ยชมพูแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 จอดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนนี้พี่คนนี้ พี่คนนี้ไม่เคยเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอะ
เออเขาเป็นช่างซ่อมพี่ฝน
งั้นเอาเป็นว่าถือโอกาสนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาด้วยก็แล้วกันนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะมาจับฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าทำไม
อุ้ยหล่อมากเลยค่ะเอาไว้เรียกลูกค้านะคะลูกค้าจะได้เข้าเยอะๆ
เอาเอ้ยแล้วอย่างนี้จะลงไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไงเนี่ย
<laughs> เดือดร้อนไว้นั่นมาเร็วเข้าเร็วเดี๋ยวไปที่โรงเรียนหน่อยดีกว่า
เออพี่ฝน
ฮะ
เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยรับรองเรียบร้อย
เละเลยใช่เปล่า
อ่า
เดี๋ยวคราวหน้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นสีชมพูได้เปล่าไม่รู้นะ
จะเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ไปเร็วไปเร็วเข้าจะมียี่ห้อไหนมีน้ำมันเครื่องเป็นสีชมพูบ้างไหมคะ
น้ำมันเครื่องอะไรสีชมพู
<laughs> ไม่มีเหรอ
อ่ะ
มาเร็วมาเร็วฮึบนี่ถึงโรงเรียนแล้ว
มันจะชมพูไปหน่อยอะเนี่ย
หุ้ยสวยอ่ะเดี๋ยวครูใหญ่ครูใหญ่ ครูใหญ่คะ รอเดี๋ยวค่ะ
วันนี้ก็เดินตรวจเวรอีกแล้ว
วันนี้ วันนี้หนูมี challenge ใหม่ค่ะ
เล่นอะไรอีกแล้ว
เออทุกอย่างเป็นสีชมพูค่ะ
โอ้โอ้ my god
งั้นเอาเป็นว่าครูใหญ่ตกลงนะคะ
ฮะโอเคไปตอนไหนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนครูใหญ่โอ้โหโอ้โห โอ้พี่เอกครูใหญ่เปลี่ยนไป
เออหล่อเท่ smart ปราดเปรียวเปรี้ยวเหมือนส้มสิบลูก
<laughs> มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กแล้วทำไมนายถึงเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยฉันไม่เข้าใจ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันเป็น object พิเศษ
เออน่ะช่างเถอะช่างเถอะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันแล้วกันนะ
เฮ้ย
มาเร็ว ฮึบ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  นี่เลยทางนี้คนแรกที่เราจะต้องเปลี่ยนเอ่อใครดีนะ
เปลี่ยนใครอะพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ยครูอยู่อ่ะทำไงดีอ่ะ
ก็เปลี่ยนครูไปด้วยเลยได้ไหม
เออใช่นะอ่ะคุณครูขา
อะไรครับ
คือว่าวันนี้หนูเล่น challenge ทุกอย่างเป็นสีชมพูคุณครูก็เป็นสีชมพูด้วยก็แล้วกันนะคะ
เอา
ชึบ
เออยังไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วค่ะเรียบร้อยนี่คนไหนต่อนี่เลยหัวหน้ารัตนาเอาว่ายังไงเมื่อกี้ฉันแอบได้ยินแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าฉันอยากจะให้ตัวฉันเองอะนะสวยสักนิดหนึ่งฉันอยากเป็นเจ้าหญิงอะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะเป็นเจ้าหญิงงั้นเหรอใช่อือหือเอาสีชมพูนะผมฉันด้วยผมผมมาสีชมพูเลยฉันชอบ
เดี๋ยว ชมพูทั้งตัวเลยเหรอครับ
เออชมพูทั้งตัวเลยคราวเนี้ยเดี๋ยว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 เอิมชมพูขาวไหมโอ้โหเหมือนคังคูใบเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ ขังคู่ใบอะไรพี่ฝน
<laughs> ไม่เคยดูเหรอ
มาข้ามเรื่องข้ามเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โอ้โห สวยอะ
อือหือหรูหราเหลือเกิน
เฮ้ยน่ารักเลยอะ โอ้อย่างนี้เราก็ต้องไปชวนเพื่อนคนอื่นๆมาให้เป็นสีชมพูด้วยนะ
เฮ้ย พวกเราซวยแล้วทุกคน
อะไรกันพวกเธอไหนๆก็ไหนๆแล้วมานี่เลยเออยองฮี
อะไรคะ
เปลี่ยนเป็นสีชมพูกับฉันไหมอะ
เอ้า มันก็จะหลุดธีมของฉันไปนะ
เอาหน้าคราวนี้เธอเปลี่ยนเป็นสีชมพูให้ฉันหน่อยก็แล้วกันนะ
อ่าก็ได้ก็ได้
นี่โอ้โหสวยเฮ้ยสวยอะ ดูดิเดี๋ยวเปลี่ยนสีผมด้วยนะยองฮีว้าวสวยไหมอะ
อืม ก็คนมันสวยยังไงมันก็ต้องสวยนะ
แหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมามิจัง มามิจังเปลี่ยนด้วยไหมอะ เปลี่ยนเป็นสีชมพูเหรอเปลี่ยนสิแต่ฉันน่ะอยากจะได้ชุดที่มันแบบชุดปาร์ตี้ได้หรือเปล่าล่ะ ชุดปาร์ตี้เหรอ ได้เลยนี่เลยเอาเป็นสีชมพูแบบนี้นะ พี่เอก
ฮะ
ข้างหลังพร้อมยังอะ
โอ้ พร้อมกันนานแล้ว
เขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้วใช่เปล่า
เปลี่ยนมาหมดแล้วดูดิ
โอ้โหแต่ละคนเดี๋ยวเธอเดี๋ยวก่อนเหลืออยู่คนหนึ่งคนที่ฉันเอออ๋อรู้แล้วรู้แล้วว่าต้องคนไหนต่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ไง นี่ไงใช่แล้วล่ะถ้าไม่เปลี่ยนคนนี้แล้วก็ฉันไม่ยอมไปด้วยแน่นอน
หืม ทำอะไรกันเหรอครับ
เปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วยกันนะคะ
ชมพูก็ชมพูครับ
โอ้โห หล่อถูกใจหัวหน้ารัตนามากเลยอ่ะโห ไปเดทด้วยกันไหมคะ
เอาวันไหนดีล่ะครับ
<laughs> วันไหนดีอะฮะวันไหนดีอะยังไม่ได้จับแต่งงานกันเลยอะ
ฮะ เอางั้นเลยเหรอพี่ฝน
เออเห็นเพื่อนบอกว่าให้จับแต่งงานกันด้วยอะ
ฮะ จับแต่งงานกันเลยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะ
ฮะ
<laughs> ความใฝ่ฝันของหัวหน้ารัตนาเขาอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอกจากเราจะเปลี่ยนทุกอย่างเป็นสีชมพูแล้วใช่เปล่าพี่ฝนมีบ้านหลังพิเศษด้วยนะพี่เอก
มันชมพูไม่พอเหรอเนี่ย
ไม่พอมันจะต้องแบบมีบ้านหลังหนึ่งที่เราจะต้องไปอ่ะบ้านหลังนี้สวยมากเลยเป็นสีชมพูทั้งหลัง
ชมพูชมพูเลยนะ
ใช่เป็นสีชมพูชมพูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดก่อนเอ่อ Pink House อ่ะพี่เอกเดี๋ยวนะ ไอ ดี อยู่ไหนอ่ะ
เอา
แล้วไหน ไอ ดี อ่ะ
พี่ฝนเอาไอดีไปไว้ไหนอะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ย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 วใส่ ไอ ดี ให้ก่อนนะนี่เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็แวะเวียนไปเที่ยวกันก็แล้วกันนะจ๊ะมาแล้วพี่เอกพร้อมยัง
พร้อมนานแล้ว
ห้าร้อยกว่าเมตร พร้อมไหมงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปนะเพราะว่ารถไม่พอ
ครึ่งกิโลเนี่ยนะ
<laughs> วิ่งไปเพราะว่ารถไม่พอไง
เดี๋ยวพี่ฝนคือครึ่งกิโลเลยนะ
ฮะ อ๋อนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงแป๊บเดียว
มันกิโลเมตรนะไม่ใช่กิโลกรัมมันจะได้วิ่งแป๊บเดียวถึง
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวเห็นไหมเพื่อนยังไม่บ่นเลยพี่เอกบ่นอะไรเนี่ย
ฮะเขาบ่นไม่ได้ต่างหาก
โบอยู่ไหนเนี่ยโบ
น่าจะอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ
โบเป็นสีชมพูแล้วเขาจะมองเห็นไหมอะ
อื
ตาจะเป็นสีชมพูด้วยหรือเปล่าอะ
ม
โอ้โห
แสดงแสดงว่าจอน่าจะเป็นสีชมพูด้วยของโบอ่ะ
พี่เอกดูอะไรนี่ดิ
หืม
ขนาดภูเขายังเป็นสีชมพูเลยอะ
ชมพูชมพู
ว้าวนี่ดูเหมือนว่าเราวิ่งกันมาถึงบ้านแล้วนะ
<chuckles> ครึ่งกิโล
<laughs> เร็ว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 พวกเราโอ้โห เดี๋ยวนะ บ้านนี้รู้สึกว่ามันคุ้นๆชะมัดเลย หุย นี่มันโอ้นั่นไง ตัวบี
ตัวบี
บ้าน บ้านบาร์บี้
ใช่เหรอ
นั่นไงตัวบี
ตัวบีเนี่ยนะ
ใช่
ไม่ใช่บิตคอยเหรอ
ไม่ใช่บ้านบาร์บี้เดี๋ยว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 สีชมพูอ่ะ
โอ้โหชมพูยันรั้ว
โอ้ อย่างสวยเลย เนี่ยภูเขาก็สีชมพูหญ้าก็สีชมพูทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลย
อืมเหลือแค่พื้นกับท้องฟ้านะถ้าชมพูไปหมดเนี่ยมันคงจะแบบโอ้
<laughs> ก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ
หา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านดีกว่าโอ้ยบ้านหลังนี้รวยอะ
อื
รวยจัดเลยอะโบมาแล้ว
ม ปู
ดูรถดิ มีสามคันแน่
โอ้โห จอดหลวมๆด้วยนะ
เร็ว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 นี่
ดูดิ
นี่ยังจอดได้อีกนะเนี่ย
จริงๆแล้วจอดได้ประมาณสิบคันเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในบ้านหน่อยดีกว่านะพวกเรา ข้างในบ้านจะหรูหราขนาดไหนกันเนาะ
มีเป็ดด้วยพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาดูข้างนอกไปดูข้างในก่อน นี
อือ่หือสี
โอ้ สว่างสดใสชมพูทั้งหลัง
ต้องเดินดีๆนะเนี่ยเพราะว่าที่นี่พื้นลื่นมาก
ใช่พื้นเป็นมันมาเชียว
โอ้โห
โอ้ยมีห้องครัวสีชมพู
อะไรก็ชมพูไปหมดเลยอะ
เฮ้ยตู้เย็นยังเป็นสีชมพูเลยอะ
เอ่อแล้วในตู้เย็นน่ะยังเป็นสีชมพูอีกเหรอ
นั่นไง <laughs> มีขนมเค้กสตรอเบอรี่สีชมพูด้วย
โอ้โหพี่เองนึกว่าจอจะเป็นสีชมพูไปด้วยแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งที่นั่งที่ก่อน นี
ดีนะ
่
ดีนะจอทีวียังเป็นสีดำให้อยู่
นี่โซฟาก็ชมพูเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เพื่อนนั่งเล่นตรงนี้กันก่อนพี่เอกเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะ
ไปไหนอะ
ไปดูว่าห้องข้างบนเป็นยังไงไง
ไอ้ฉันแทบจะมองไม่เห็นตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
เออเอองั้นเดี๋ยวฉันอุ้มนายไปก็แล้วกันนะปุ๊กปิ๊กนายอะเป็นกรณีพิเศษหรือไงก็ไม่รู้เฮ้ย
เออ ก็บอกแล้วว่าฉันเป็นอ็อบเจกต์พิเศษ
เออช่างมันเถอะเดี๋ยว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 ขึ้นไปข้างบนก่อน
แล้วมาเปลี่ยนเป็นแก้วอย่างนี้เกิดเพื่อนเดินมาเตะฉันแตกทำไงอะ
<laughs> ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวฉันช่วยประกอบใหม่ก็ได้นะ
เออทำไมฉันว่าบ้านมันคุ้นๆชอบกลนะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนบ้านคุณยายแกนนี่รอบที่แล้วเลย
เออใช่แฮะเฮ้ยแต่นี่ไม่ใช่หรอกอันนี้มันสว่าง
อืม
โอ้โห ระเบียงกว้างจัด
เดี๋ยว เอาไว้ทำอะไรเนี่ยระเบียงกว้างขนาดนี้เนี่ย
ก็เอาไว้นี่ไงแบบสังสรรค์อะไรเงี้ยมีปาร์ตี้อะไรเงี้ยเอามาจัดข้างบนได้
อ๋อฉันงงทางไปหมดแล้ว
โหมันสว่างจริงๆนะเนี่ย
มันใสเหมือนตัวฉันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าเอาอย่างนี้ไหนๆเราก็มาแล้วเดี๋ยวเราออกไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่าข้างในโต๊ะไม่พอ
เออเอาตรงนี้ยืนกินเนี่ยนะ
อืมยืนกินยืนกิน
มาต้องนานเลี้ยงแซนด์วิช
เห็นไหมแซนด์วิชอร่อยไหม
แล้วทำไมแซนด์วิชพี่ฝนเป็นสีชมพูอยู่อันเดียว
เอาก็พี่ฝนเป็นแซนด์วิชสีชมพูทุกอย่างเป็นสีชมพูเพื่อนๆเอาด้วยไหมอ่ะ
โอ้โหเสียเวลา
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนกินแซนด์วิชสตรอเบอรี่คนคนเดียวก็แล้วกันเพื่อนๆไม่มีใครกินเลยนะ
โอ้โหแซนด์วิชชุบสตรอเบอรี่
อืมอร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆรอตรงนี้นะปุ๊กปิ๊กนายมากับฉันฉันจะไปสำรวจข้างบนบ้านนิดนึง
เฮ้ยกินลำบากชะมัดเลยตัวเป็นแก้วเนี่ย
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวบินขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
เฮ้ยนี่จะบินไปกินไปเลยเหรอ
โอ้โหสวยมากๆเลยนะเนี่ย
มันก็สวยอยู่หรอกแต่ว่าเศษขนมปังมันร่วงใส่หน้าฉันนะ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะทำสีอะไรดีนะเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายจ้า
บายบายจ้าเอาฉันลงเร็วๆฉันกลัวหล่นลงไปแล้วตัวแตก
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันลงตรงนี้ก็แล้วกันนี่ นี่บนหลังคายังเป็นสีชมพู
เออ
Nightmares standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?